โอเคทุกคนวันนี้เอาเพื่อนขอ เล่นของสีอะไรก็ได้ หมายถึงเล่นได้ทุกสีอ่ะอ่ะเนี่ยทุกสี ได้มาสุดแค่นี้ทุกสี เฮ้ยมีแบบซ่อนหาว่ะยังไม่เล่นดีกว่า ไปลงคลิปเดี๋ยวลงคลิปให้ดูก่อนไป ชึบไปเลยฮึบฮึบฮึบ เดี๋ยวเล่นเล่นของสีอะไรก็ได้โดนตัวนี้ สีอะไรก็ได้เล่นได้ทุกอย่าง เสร็จผมเลยอย่างเงี้ยโดดใส่ไม่ให้หมดเลยละกัน เดี๋ยวจะพยายามเอาที่หนึ่งนะทุกคน พยายามเอาที่หนึ่ง
Oh no, not this place again.
ภาพชอบดีเลย เคลลี่ เคลลี่โปปะเนี่ย มีคนติดบอลว่ะ พลังใบหวานเจี๊ยบ แอ็กแดง คิดว่ามีคนเดียวเหรอแอ็กแดง ไอ้ทุกคน ผมจะโดดตรงที่มันเดือดเดือดเหมือนน้ำพุเลยอะ เดือดเหมือนน้ำร้อนกำลังต้ม รับรองพังให้สุด
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
เอานาฬิกาดีกว่า
I wish I could freeze time!
มีคนว่ะขี่สกายวิงด้วย ผมมีสกายวิงสกายวิงอ่ะมีโอ้โหโคตรเดือดเลย ถามว่ามีสกายวิงไหมเออมีนะ โอ้โหไม่ได้แค่คนเดียวแล้วอย่างนี้เดี๋ยวนะ ใครยึดบ้านสองชั้นได้โคตรดีอ่ะ ซึ่งผมจะเป็นคนที่ยึดได้ แม่งเอ้ยคน แม่มีปืนด้วย กูเตะแน่เลย ไม่น่ารอดดูไงก็ใช่ ผมว่าไม่น่ารอดเฮ้ยมีคนเพิ่งลง นิ่งๆงี้ก็ หัวแตกเออ ได้ปืนละ ใช้ไปก่อนชั่วคราว เกือบแตก เดี๋ยว คอยตัวลำสันโดดลงมา เอาหัวแตกไปดิ เออ อือหือ ไม่เป็นไรเกิดใหม่ได้ เกิดใหม่ได้แค่รอบเดียว ไปที่อื่นดีกว่าตรงนี้โคตรเดือดเลย โม่เปิดหัวไปสองคิวโคตรชิวเลยว่ะ เอาลูกเอาลูกโม่ตอนนั้นช็อตนั้นตั้งใจลากเลยโคตรตั้งใจลากเลยลากแป้งหัวแตก
Heading to supply point.
เล่นของสีอะไรก็ได้เล่นได้ทุกปืน เพื่อนขออย่างนี้ก็เสร็จผมสิ เล่นทุกปืนหวานหมูเลยตู เอาแม่งหมดเลยแล้วกัน จะเล่นปืนที่อยากได้สักที่ เออ ชิปโปแล้วนะคนนี้ ไม่ใส่วิชา แตก
Triple kill.
ไม่ใส่วิชาก็ยิงล่วงกลางรถดิ ใส่มิถ้าเราใส่วิชาแล้ว มันนิ่งเนาะ วิสไน หลบก่อนทุกคนมันมันมีกล้องแล้วไม่มีกล้อง หามุมยิงก่อน ผมวิ่งกันไปชาร์จแล้วกัน เด็ก
Quadra kill.
ไม่ได้เด็ก ไหนปืนเลยวะ คาเก้าแปด เจอทุกรอบที่เล่นเลยมั้งคาเก้าแปดเนี่ย เอ็ม พี สี่ศูนย์ สี่สามหกสวยดิ เฮ้ยคน นั้นเมีย สวยดีได้ปืนหาดด้วยมาดี อันนี้ฆ่าได้สี่คนนะ ใครคิดว่า ใครอยากหนึ่งหนึ่งคอมเมนต์มาได้อยากหนึ่งหนึ่งอ่ะใครก็ได้คอมเมนต์มาดิ ใครอยากหนึ่งหนึ่งคอมเมนต์มา เดี๋ยวเปิดชุดเดี๋ยวเปิดชุดตัวเองให้ดูเลย แล้วก็ ถ้าอยากเล่นด้วยก็แอดมา รับไหมทุกคนอ่ะ มีบัตรอยู่ บอกแค่นี้หนึ่งหนึ่งได้หมด จะมาจะมวยจะอะไรก็เรื่องของมึงเควิน อีกแล้วเหรอ สีมอไซค์ป่ะเนี่ยช้าๆงี้น่าจะกระบะมากกว่า วงมาทุกคน โอ้โหจะรอดไหมเนี่ยเออโดดเออ ไปดีกว่า มอไซค์หรือรถอะไรกันแน่ อุ่นมีคนตรงนั้นนะ ดักวงแม่มเลยดีกว่า ดักวงมาเลยแล้วกัน วิ่งขึ้นมามันโดนแน่ ดักวงแม่งเลย ทุกคนแม่น้ำจะวิ่งขึ้นมา แล้วดักวงเลย วิ่งขึ้นมาลากหัวแตก นี่ไง แตกไปดิ ความพิ้วโนหนึ่งอยู่แล้วเออ เกือบแตกกูอีเวนเอ้ย ใครตามล่าวะเมื่อกี้ อุ้ยสองควงว่ะ ยอมรับเลยปืนนี้มันโคตรแรง ตอนแรกนึกว่าปืนนี้จะไม่แรงนะ โดนไปจริงๆเกือบตายอ่ะ โอ้โหตัวนี้ยังโหด เจอคนอยู่ทางนึงยิงไปทางนึงอ่ะเออ เฮ้ยเชี่ยคน โอเค ไม่ไหว ได้แค่นี้แหละ เดี๋ยวว่าได้หลายคิวตั้งห้าคิว ได้ห้าคิวนะทุกคนทำดีสุดๆละ พยายามทำให้ดีที่สุด โอเค นี่เพื่อนขอนะ โอเค ส่งให้เพื่อนละ ไปละวิ่ง ไอ ไปเลย